อีกรอบหนึ่งทุกคนเราได้เล่นแล้วแบบนี้สนุกมาก เดี๋ยวเมื่อกี้มันวิ่งไปโอเค นี่ map นี้หนุกมาก เดี๋ยวดูนะ map นี้มันไม่เหมือน map อื่นๆ เห็นว่ามันจะเปิดเสียงเพลงอะ แบบนี้เหมือนในหนัง วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยนี่สนุก อืม อืมอืม อุ้ย อุ้ย เรื่องฆ่าตัวตายเลยอะ เฮ้ยนั่นกระโดดเข้าเส้นชัย เย้เข้าแล้ว <laughs> ผ่านจ้าผ่านจ้า มาตามมา ตามมาได้เข้าเงินรางวัลของเงินรางวัลหน่อย